สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมไปที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างชลบุรี เอฟ ซี กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ชลบุรีตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนนะครับส่วนบุรีรัมย์อยู่อันดับที่ห้ามีอยู่ยี่สิบสามคะแนนครับนี่เป็นรายชื่อของเอาทีมเยือนก่อนนะครับวันนี้ทีมเยือนก็เราจะได้เห็นนักเตะตัวใหม่ลงสนามด้วยฝั่งของเจ้าบ้านชลบุรีนะครับ
นัดแรกนั้นชลบุรีบุกไปเยือนบุรีรัมย์นะครับแล้วก็แพ้มาศูนย์ประตูต่อสี่นะครับชลบุรีนั้นอยู่ในชุดสีน้ำเงินทั้งชุดนะฮะ อ่าครับ ชลบุรีนั้นจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ เควินอินเกรโซ ให้ไปที่นฤบดินทร์ ข้างหน้าโรซ่าพยายามชี้แล้วบอลหลุดมาถึงสุภชัยหมุนตัวยิงลูกนี้ก็เข้ามือของสินทวีชัยอ่ะ
จังหวะเอาบอลลงพื้นสวยแล้วนะครับสุภชัยใจเด็ดแต่ว่าจังหวะจะยิงมีตัวบล็อกมาขวางไว้เนี่ยครับน้ำหนักดีมากพักอกบอลแรกดีด้วยครับแต่มีตัวตามประกบนะครับ นพนนท์นี่ตามประกบติดเลย
โยนใส่มาทางเสาแรกแล้วโป่งเช็ดลูกนี้อืมแล้วยังไงครับผู้ตัดสิน มีสัญญาณอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวดูครับนี่ครับกำลังเช็ค รออยู่นะครับ จังหวะนี้มันก้ำกึ่งจริงนะครับ ดูครับ
อืมก็มีโอกาสนะฮะ เพราะว่ามีผู้เล่นฝ่ายรับอยู่ต่ำกว่าเควินอินเกรโซอยู่แค่คนเดียวนะครับ ดูจาก สัญญาณแบบนี้ก็คือเนี่ยแหละครับ ไม่ได้ประตูนะฮะ
ครับ
เป็นชลบุรีได้บอลแล้วสหรัฐวางยาวขึ้นไปจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าหรือไงครับมีโอกาสได้ยิงลูกนี้โอ้โหแต่ซัดไม่ดีเท่าไหร่ครับพันพลพลซาโอ้ถ้าไม่ล้ำหน้าถือว่าน่าเสียดายสุดๆเลยครับ
โอ้โห ดูครับจังหวะนี้ครับไต่ลายอยู่ โอ้โหจังหวะที่บุรีรัมย์จะเช็คล้ำหน้าพอดีนะครับ แล้วเนี่ยครับดูจังหวะยิงคือจะปั่นนะครับ จังหวะบอลมันกระดอนพื้นเลยโด่งไปเลย
อ้าวโดนแซะนิดนึงครับแล้วไม่ฟ้านะครับโรซ่ายิงลูกนี้โอ้โหก็ให้มุมกว้างกันไปครับบอลมันไม่เลี้ยวอย่างที่คิดครับ
เป็นอิเกโซที่แย่งมาได้นะครับนี่ครับแล้วผู้ตัดสินไม่เป่าแล้วมองด้านขวาพอมีเหลี่ยมอยู่ครับ จะลองปั่นให้เข้าสามเหลี่ยมแต่มันโด่งไปเยอะเลย
แบรนดอนโอนิล เควินอินเกรโซ อินเกรโซน่าจะเจาะช่องในเจาะไม่ได้จริงๆฮะซาสลักโยนสายไปซามูเอลอินเกรโซและโป้มงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับจักรพันธ์ ซามูเอลโรซ่าได้เปรียบอยู่แล้วครับส่วนสูงโมงตั้งมาให้กับจักรพันธ์เนี่ยจังหวะพอดิบพอดีเลยครับ ไม่น่ามีปัญหาเนี่ยครับเป็นประตูฮะ เช็คเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ล้ำหน้าฮะ
ดูครับใช้ความใหญ่เป็นประโยชน์นะครับหม่งชงแล้วมาพอดีเลยครับ แล้วหันให้คือมาทางไหนก็หม่งทางนั้นเลยนะครับเข้าหน้าต่างพอดีสินทวีชัยนี่มันจ่อสุดๆครับลูกนี้หมดสิทธิ์จริงๆ
พรรษาครับ ให้ศศลักษณ์ เปิดขึ้นมาจังหวะนี้มีตัวสอยเข้ามาโดยจักรพันธ์ซึ่งจักรพันธ์นั้นไม่ล้ำหน้ามากแต่ว่ามาติดอยู่ที่สินวิชัยครับออกไปช่วยตัดบอลไว้ได้โอ้โหแต่ว่าสกัดยังไม่เด็ดขาดนะครับฉัตรมงคลไปช่วยแล้วก็จริงฮะโดนบอมใส่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้แรงเกินนะ
นี่ครับวางยาวไปไม่เล่นเนี่ยครับผู้เล่นของชลบุรีก็ไปเสียจังหวะด้วยนะครับสินทวีชัยออกมาแล้วเก็บมือดีมาก แล้วเคลียร์ออกด้านข้างเนี่ยครับกลางมือขึ้นสูงก่อนเลยกลัวโดน
ก็สุดท้ายนะครับผู้ตัดสินศิวกรภูดมครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับโดยที่ บุรีรัมย์ก็ขึ้นนำชลบุรีไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นครับ บุรีรัมย์ ชุดขาวทั้งชุดนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ เข้าไปบีบพื้นที่กันเร็วจริงๆฮะ อ้าวสินธิชัยออกบอลพลาดครับศศลักษณ์ให้บอลมาแล้วสุภโชคยัดเข้าด้านในมาจังหวะนี้พยายามยิงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับซามูเอลโรซา
อือหือ
โอ้โหพลาดเองเลยครับสำหรับสินทวีชัยออกบอลพลาดนะครับสุดท้ายจบลงด้วยการที่ซามูเอลโรซายิงเป็นประตูที่สองครับ
ดูครับ โอ้โหกาม่านี่ถือว่าแท็กติกครึ่งหลังนี่เปลี่ยนจากช่วงครึ่งแรกเลยนะครับเนี่ยครับพอ มาตัดบอลได้แล้วโรซ่านี่บอลมันเข้าทางครับจังหวะหนีหาที่ว่างแล้วก็ยิงเข้าเสาแรกนะครับเลี้ยงดึงมาครับดึงสินทวีชัยออกมาด้วย แล้วก็เลือกเสาแรกที่ตามสูตรเลยนะครับยิงอาจจะไม่แรงมากแต่ว่าทิศทางยอดเยี่ยม
บอลอยู่ที่สุภโชคสารชาติด้านข้างไม่มีอาสาเป็นศศลักษณ์เติมเกมขึ้นมามีเล่นเจ็บอยู่แต่ว่าเกมยังเล่นต่อไปครับมีโรซ่าอยู่ด้วยว่าก็กึ่งยิงกึ่งผ่านมาลูกนี้ เป็นจักรพันธ์แก้วพรหมนะ
ครับคืออย่างน้อยได้จบนะครับไม่โดนสวน
นี่ครับบอลมาอยู่ที่จักรพันธ์แก้วพรหมแล้วเจ้าตัวเองก็พยายามจะทำเองครับเนื่องจากว่าคือเห็นแล้วไม่มีเพื่อนเติมขึ้นมาครับ
ครับ
ให้บอลมากฤษดาเติมเกมขึ้นมาครับนราธิป ออกด้านข้างไปครับ แล้วยิงยัดเข้ามาจังหวะนี้ก็ตรงตัวของสุรักษ์เทศสูงเนินนะ
โอ้มีจังหวะได้จบเหมือนกันนะครับ เลี้ยงตัดเข้ามายิงนะครับดูครับบอลออกด้านข้างหลังของบุรีรัมย์อยู่กันสี่คนนะครับกล้าเลี้ยงตัดมาแต่ว่าศิวรักษ์นี่ตำแหน่งยืนยังยอดเยี่ยมครับ
แล้วศิวกรภูดมครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
ครับก็บุรีรัมย์นะครับเอาชนะไป สองศูนย์ นะครับ